การประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นสิ่งที่นักบุญเปาโลได้บอกกับเราว่าอันนี้ ต้องเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเรา และพ่อก็มั่นใจว่าการประกาศข่าวดีหรือว่าการพูดในสิ่งดีๆหรือว่าการทำในสิ่งดีๆมีประสบการณ์ของพี่น้องหลายๆคน และผลของมันก็คือทำให้เรานั้นได้รับรู้ว่าโอ้เรานี้ ได้ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เกิดคุณค่าและมีประโยชน์ต่อตัวของเราและก็คนอื่นอย่างแท้จริง นักบุญเปาโลก็เรียกร้องให้เรานั้นได้ประกาศข่าวดีอย่างมีชีวิตชีวา เพื่อเรานั้นจะได้ ให้คนที่ยังไม่มีความรู้หรือได้รับความรอดนั่นเอง ในพระวรสารเองก็เช่นเดียวกันพระวรสารก็บอกกับเราว่าการที่เราจะประกาศข่าวดีนั้นจำเป็นที่จะต้องมีครูหรือมีคนที่มีความรู้ และคนที่มีความรู้ที่ ที่เป็นแบบอย่างในชีวิตของเราแน่นอนก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง พี่น้องที่รักกันกลับมาหาพระเยซูคริสต์เจ้าและยึดพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นต้นแบบ จึงเป็นหนทางที่ถูกต้องเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าก็ให้คำตอบกับเรานี้ว่าพระองค์เป็นหนทางความจริงและชีวิตขอพระพรของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงอยู่กับพวกเรา และทำให้วันนี้ของเราเป็นวันที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพรของพระเจ้าขอพระอวยพรครับ